สมบูรณ์นะคะนี่ก็ถือว่าเราจะเอาโจทย์ที่ ในมุมมองของที่ประชุมแล้วก็มุมมองที่ท่านวิชัยได้กรุณาสรุปนั้นมาเป็นตัวตั้งเข้าไปในเนื้อหานะคะก็เรียนว่าโดยที่จะเสนอกรอบในการทำงานโดยที่มีเป้าหมายร่วมกันในภาพใหญ่ก่อนนะคะอันแรกคือเป้าหมายที่เราจะปฏิรูปทางออกเพื่อประเทศไทยนั้นเราจะมององค์มิติรวมก่อนนะคะโดยที่จะขอเสนอเป้าหมายที่จะมองพร้อมๆกันอยู่ประมาณเจ็ดหัวข้อนะคะที่คือเรื่องแรกก็คือว่าการที่เสนอเป้าหมายในเรื่องของทางออกในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะให้มีความมั่นคงแข็งแรงนี่คือหลักแรกนะคะอันที่สองก็คือเรื่องของการความเท่าเทียมกันในการที่ลดและแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากจนในสังคมและความและข้อกฎหมายต่างๆตามสิทธิของแต่ละกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน อันที่สามนะคะก็คือกลไกในการทำงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้หรือเรียกว่าตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีก็คือหลักของ transparency แล้วก็หลักของ accountability ที่สามารถที่จะตรวจสอบได้เป็นกลไกที่ ไม่ใช่เรียกว่าระบบการ เรียกว่าจับผิดแต่จะเป็นระบบของการที่ไว้วางใจระบบความสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมด้วยนะคะแล้วก็ที่สี่ก็ขอ บนหลักเป้าหมายของกระบวนการให้เกิดความยุติธรรมและความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันนะคะคำว่าความเสมอภาคนี้ก็เรียนว่าก็มีทั้งในมิติของเรื่องของทุกๆมิตินะคะแล้วก็เป็นความเสมอภาคที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของแต่ละกลุ่มแต่ละแต่ละกลุ่มสังคมนั้นควรจะได้รับภายใต้มาตรฐานที่เป็นกฎหมายที่ยอมรับแล้วก็กระบวนการนั้นเป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมก็คือหลักของ rule of law นะคะอันที่ห้าก็คืออยากเห็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนั่นแปลว่าเรายังเคารพการตัดสินใจภายใต้ระบอบประชาธิปไตยของเสียงส่วนใหญ่แต่เราต้องรับฟังในเสียงทุกเสียงเพื่อที่จะร่วมกระบวนการในการมีส่วนร่วมนั้นหมายถึงการกระบวนการอย่างไรที่ลงไปถึงภาค ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนแล้วก็ภาคสังคมต่างๆด้วยนะคะอันที่หกก็คือหลักบนหลักของความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะหลายๆท่านที่ได้กรุณาพูดมานะคะก็คือหลักของการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็หลักของการที่จะสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดความเชื่อมั่นกับคนไทยแล้วก็เชื่อมั่นกับต่างประเทศนะคะแล้วก็อันที่เจ็ดนะคะเป้าหมายที่เจ็ดก็อยากจะเรียนเสนอว่าอยากให้หลักในการพิจารณานั้นขอให้ยึดหลักของประโยชน์ส่วนรวมและหลักของความถูกต้องนะคะอันนี้ก็เรียกว่า หลักนี้จะได้ มองจากการที่เอาถอดตัวตนออกไปให้มองยึดของหลักภาคประชาชนหรือหลักส่วนรวมเป็นที่ตั้งอันนี้ก็เรียนเบื้องต้นว่าที่ฉันจะกรุณาเรียนปรึกษาว่านี่คือหลักแนวทางในการที่เราจะตั้งโครงในการทำงานจากโจทย์ที่ทุกๆท่านได้ให้มาข้อคิดต่างๆทุกท่านนั้นก็มายึดเป็นเป้าหมายหลักนี้จากเป้าหมายหลักนี้ก็เรียนสรุปนะคะเรียนเสนอแนวทางปฏิบัติในการทำงานก็คือดังนี้ค่ะ วันนี้มีหลายๆคณะหลายๆสถาบันที่ได้กรุณาศึกษาไว้หมดแล้วเราจะไม่ให้ผลศึกษาที่ท่านทำมาสูญเปล่าค่ะก็จะเรียนว่าจะขอ นะคะเราจะรวมผลการศึกษาของทุกคณะค่ะเข้ามาศึกษาร่วมกันโดยที่จะเอาผลดำเนินการนั้นออกมาดูว่า อะไรบ้างที่สามารถที่เรียกว่าเป็น common ground หรือเป็นข้อคิดเห็นที่ทุกส่วนใหญ่เห็นชอบไม่มีความขัดแย้งแล้วและดำเนินการได้เดี๋ยวฝ่ายฝ่ายฝ่ายจัดการจะนำมาเสนอให้ที่ประชุมว่าอะไรบ้างที่จะดำเนินการได้เลยนะคะนั่นคือปัญหาเร่งด่วนของสังคมที่เราคิดว่าทุกท่านเห็นชอบนะคะอันที่สองก็คือว่าหลังจากที่ดูข้อที่ดำเนินการแล้วก็จะเหลือข้อศึกษาอื่นที่อาจจะต้องไปทำเพิ่มเติมซึ่งเราก็คงจะมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือจะทำงานเพิ่มต่างๆเพิ่มเติมนะคะอันที่สามชุดนี้ก็จะขอให้สรุปปัญหารากเหง้าแทนที่เราจะพูดแต่ปัญหาข้อขัดแย้งเราน่าจะกลับมาคุยปัญหารากเหง้าว่าทั้งหมดที่เป็นปัญหารากเหง้าของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนั้นคืออะไรเพื่อที่จะเป็นโจทย์ในการทำรถแมพระยะยาวนะคะในชุดนี้ก็ขออนุญาตเรียนเสนอเพื่อให้ง่ายและรวดเร็วนะคะก็จะฝ่ายอำนวยการก็จะเป็นท่านรองพงเทพกับท่านวราเทพนะคะคือจะทางรัฐทางสำนักนายกก็จะรับตรงนี้ไปแล้วก็จะขอความกรุณาเรียนเชิญทุกท่านที่ได้มีสถาบันต่างๆแล้วก็คณะทำงานต่างๆคณะกรรมการที่ศึกษาทั้งหมดนะคะขออนุญาตจะเรียนเชิญตัวแทนที่จะเข้าไปทำงานร่วมกันเพื่อจะหารือเป็นข้อสรุปต่อไปนะคะอันนี้ก็คือแนวทางที่หนึ่งที่เราคิดว่าเราจะทำได้เร่งด่วนนะคะอันที่สองก็คือแนวทางในการศึกษาโรดแมพของการปฏิรูปประเทศไทยนะคะก็เรียนท่านอุทัยว่าเรียนเสนอว่าจะเราจะแบ่งเป็นสักสามกลุ่มดีไหมนะคะอันนี้ก็เรียนถามที่ประชุมด้วยนะคะก็คือกลุ่มแรกก็คือการปฏิรูปการเมืองใน meaning นี้ก็คือเรื่องของการปฏิรูปการเมืองที่จะครอบคลุมของการมองเรื่องของการเมืองการปกครองการบริหารองค์กร ส่วนท้องถิ่น นิติบัญญัติตุลาการและรวมถึงกระบวนการยุติธรรมและภาคประชาชนจะรวมอยู่ในนี้ซึ่งอาจจะพอพอชุดนี้เราไปศึกษาแล้วจะมีกี่กลุ่มอย่างไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับโรดแมพในรายย่อยนี้นะคะส่วนอัน ชุดที่สองก็คือปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะที่ฉันเองก็มองตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจว่าเราจะทำอย่างไรให้โครงสร้างเศรษฐกิจนี้สามารถที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของทั้งเรียกว่าของภาคชุมชน เอส เอ็ม อี แล้วก็ภาคสังคมโดยรวมหรือว่าบริษัทผู้ประกอบการนั้นให้สามารถที่จะเดินดำเนินต่อไปได้และก็แข่งขันได้นะคะแล้วก็รองรับในเรื่องของอาเซียนและที่สำคัญกติกาอย่างไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็สามารถที่จะทำให้กติกานั้นมีการเปิดโอกาส ความเท่าเทียมกันในเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันด้วยนะคะ อันที่สามนะคะก็คือการปฏิรูปสังคมซึ่งก็ได้รวมในปัญหาหลายๆท่านที่ได้กรุณากล่าวมาอย่างเช่นเรื่องของปัญหาการศึกษา สังคม สุขภาวะ วัฒนธรรม จริยธรรม แรงงาน สิ่งแวดล้อมศาสนา หรือเรื่องอื่นๆที่คิดว่าเรายังไม่ได้ครอบคลุมในตรงนี้ก็จะอยู่ในสังคม เพื่อจะได้เรียนเสนอว่าก็จะมีคณะทำงานทั้งหมด สามท่าน ซึ่งในส่วนนี้ก็จะขอความร่วมมือในความกรุณาของที่ประชุมแต่ละท่านนะคะ ที่ได้กรุณาแจ้งความจำนงให้กับเราว่าท่านจะกรุณาเสียสละเวลาในการที่จะเข้ามาถกข้อคิดเห็นตรงนี้อย่างไร เพื่อที่จะได้มีเวทีในการพูดคุยกันในการเริ่มต้นนะคะ แต่แน่นอนค่ะในส่วนของการปฏิรูปทั้งสามกลุ่มนี้ ท่านคงจะมีคำถามว่าเมื่อมีการพูดคุยกันแล้ว วางโรดแมพเห็นปัญหาแล้ว ปัญหารากเหง้าและแนวทางแล้ว จะดำเนินการให้เกิดขึ้นอย่างไรนะคะดิฉันเองก็ อาจจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์น้อย แต่ทราบว่าท่านบรรหารท่านก็เคยทำเรื่องปฏิรูป แล้วก็ท่านก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ของพวกเราด้วย ก็อาจจะขออนุญาตเรียนเชิญเรียนท่านขอความ ความกรุณาท่านจะได้ช่วยกันในการที่จะมององค์รวมในการประสานงานของสามกลุ่มนี้ว่าจะขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปแบบในการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไร หรือจะมีโครงสร้างอย่างไรในการที่จะสานต่อออกไปให้ให้เกิดผลในทางปฏิบัติ แล้วก็เกิดการยอมรับค่ะอันนี้ฉันก็ขออนุญาตเรียนเสนอที่ประชุมอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าที่ประชุมจะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือข้อคิดเห็นอย่างไรเรียนเชิญได้เลยค่ะ